รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน 15:42 น.ครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์เคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,290 จุดดัชนีบวก 23 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 38,341 ล้านบาทแอดวานซ์ยังคงซื้อขายอันดับ 1 211 บาทบวก 17 บาทอันดับที่ 2 เป็นเท่าแก่น้อยนะครับ8บาท85 สตางค์บวกขึ้นมา1บาท25 สตางค์อันดับที่ 3 Jasmine International 4บาท84 สตางค์บวก26 สตางค์อันดับที่ 4 InTouch 68 บาทบวก 6 บาทและอันดับที่ 5 KBank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน152 บาทราคาไม่เปลี่ยนนะครับในขณะที่ DTAC 50 บาท75 สตางค์บวก8บาท75 สตางค์ True 7บาท80 สตางค์บวก60 สตางค์ส่วน Jasmine นะครับ4บาท84 สตางค์บวก26 สตางค์ครับคุณผู้ฟังครับ ต้องบอกว่างานนี้เป็นงานที่ไม่อยากให้พลาดในการพาน้องๆหนูๆเข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับ PTT Group Line Present The Festival เทศกาลความสุขสนุกติดล้อกับก๊อตจินะครับพบกันในวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมนี้ที่ไหนที่ลานด้านนอก Airport Link สถานีมักกะสันตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นครั้งแรกในเมืองไทยก๊อตจิเขาจัดใหญ่นำทัพคาราวานรถ truck ไม่ว่าจะเป็น food truck ร้านค้าดังในโซเชียลมากันตรึมเลยกว่า 70 คันกระจายความสุขสนุกติดล้อสไตล์ Eco Living นะครับได้อิ่มท้องช็อปเพลินเดินมันสุดชิลบนพื้นที่กว่า 5,100 ตารางเมตรนะครับไฮไลท์มีหลายเรื่องอร่อยเหาะกับ food truck และก็ร้านค้าดังกว่า 70 คันเซลฟี่กับก๊อตจิสุดอลังการสูง 10 เมตรแล้วก็รถบ้านของก๊อตจิสุดน่ารักที่นี่ที่แรกนะครับเชิญได้นะครับวันเสาร์ 19 ธันวาคมนี้ที่ลานด้านนอก Airport Link สถานีมักกะสันตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาคุณผู้ฟังครับหากการอยู่กันคนละประเทศทำให้คุณรู้สึกห่างไกลจากคนที่คุณห่วงใยและก็เพียงแค่คุณมีบัตรโทรศัพท์ระหว่างประเทศ Cat Phonet ก็สามารถโทรติดต่อหาคนที่คุณรักได้กว่า 20 ประเทศทั่วโลกด้วยอัตราค่าใช้บริการสุดประหยัดเริ่มต้นเพียงนาทีละ 1 บาทเรียกเข้าระบบฟรีพร้อมคุณภาพเสียงที่คมชัดไกลแค่ไหนก็รู้สึกเหมือนอยู่ใกล้กันช่วยให้คุณถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆให้กับคนที่คุณรักและห่วงใยได้อย่างเต็มที่ บัตรโทรศัพท์ระหว่างประเทศ Cat 4 Net บัตรโทรศัพท์ระหว่างประเทศ Cat 4 Net บัตรเดียวคุ้มค่าใช้งานได้ทั่วโลก หาซื้อได้แล้วที่ร้าน 7-Eleven Tesco Lotus Big C Family Mart ไปรษณีย์ไทย U Top Up ตู้ ATM แบงก์กรุงเทพกรุงไทย กรุงศรีอยุธยา และ Cat Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนทางเลือกในการลงทุน LTF RMF นะครับบลจ.ทหารไทยเสนอทางเลือกสำหรับการออมเพื่อการเกษียณเพื่อสร้างโอกาสของผลตอบแทนระยะยาวจากการลงทุนในหุ้นต่างประเทศด้วย4กองทุน RMF น้องใหม่กับ Master Fund ระดับโลกครบถ้วนครอบคลุมทั้งตราสารหนี้หุ้นไทยต่างประเทศอสังหาริมทรัพย์และทองคำปรับเปลี่ยนได้ง่ายจัดทัพลงทุนได้เหมาะสมปรับได้ทันต่อสถานการณ์คล่องตัวเข้าถึงทุกการลงทุนได้อย่างง่ายดายพิเศษเติมเต็มอีกขั้นเพียงคุณสะสมเงินลงทุนสุทธิใน RMF LTF ของบลจ.ทหารไทยทุกๆ 50,000 บาทรับเงินทุนพิเศษเพื่อความสุขอีก100 บาทสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ทหารไทย 1725 หรือ www.tmbam.com นะครับ ธนาคารออมสินของงดถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากออมสินพิเศษ3ปีงวดวันที่16ธันวาคมนะครับเนื่องในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกระหว่างวันที่ 15-17 ธันวาคม 2558 โดยจะนำเทปบันทึกภาพการออกรางวัลในครั้งนี้เผยแพร่ภาพออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีและนำเทปบันทึกเสียงผลการออกรางวัลไปออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยพร้อมกันในวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคมเวลา 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 50 นาทีนะครับและก็ อีก ทางเลือกหนึ่งในการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับบลจ.กรุงศรีเสนอการลงทุนใน LTF RMF เตรียมรับเต็มๆเมื่อลงทุน LTF RMF กับบลจ.กรุงศรีรับสิทธิลดหย่อนภาษีโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีและโปรโมชั่นพิเศษเมื่อลงทุนตั้งแต่ 5 มกราคมต้นปีจนถึง 30 ธันวาคมนี้ที่บลจ.กรุงศรีสนใจสอบถามเพิ่มเติมที่บลจ.กรุงศรี 026575757 026575757 หรือที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาทั่วประเทศนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาตามดูต่อสำหรับใครที่เป็นแฟนๆในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ปรับตัวลดลงมาเยอะครับบางตัวก็มีข่าวเอ๊ะหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์แบงก์ใหญ่ๆถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะย้อนกลับเข้ามาลงทุนนะครับเราจะสดตรงไปที่ท่านนี้ครับ ท่านผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์ RHB ประเทศไทยคุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับสวัสดีครับคุณเอครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธนา
หุ้นในกลุ่มแบงก์ปรับลดลงมาเยอะแล้วนะแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีข่าวลุมเล้ามา อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับคำถามก็คือว่า timing ช่วงนี้ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะย้อนกลับมาให้ความสนใจหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์โดยเฉพาะแบงค์ใหญ่ๆครับคุณเอกครับ
Timing ตอนนี้เนี่ย ยังไม่คือยังมองว่ายังไม่ใช่ timing ในการเข้าซื้อเต็มตัว คิดว่าน่าจะเป็นปีหน้า
ครับ
ถามว่าตอนนี้นี่ราคาหุ้นลงมาเยอะแล้วเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นไหมน่าสนใจมากขึ้น แต่ว่า ใกล้กลับเข้าเป็นรอบกลับขาขึ้นหรือเปล่าคิดว่ายังเหตุผลหลักเพราะว่าปัจจัยสำคัญคือเศรษฐกิจยังไม่ชัดเจนว่าฟื้นตัวได้มากแค่ไหน
ครับ
งั้นถ้าเรายังมีปัจจัยหลักยังไม่ฟื้นตัวกำลังซื้อยังไม่เกิดขึ้น NPL ยังสูงขึ้นอยู่เนี่ย
ครับ
กลุ่มแบงก์คือกลุ่มแรกๆที่ได้รับผลกระทบถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นๆฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการมองสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ย
ครับ
ผมจะเฝ้าดูมากขึ้นเพราะราคาหุ้นลงมาน่าสนใจแต่ว่าปัจจัยที่ทำให้กำไรเนี่ยพลิกกลับไปเป็น
ครับ
เติบโตสูงๆเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเราจะยังไม่เห็นในช่วงสั้นๆนี้ครับ
ยังไม่ใช่การกลับมาเป็นขาขึ้นของหุ้นในกลุ่มแบงก์ถูกต้องไหมครับ
ยังครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับหลังจากโอเวอร์วิวภาพรวมของกลุ่มแบงก์ในช่วงนี้ไปแล้วขอโฟกัสไปที่หุ้นแบงก์ใหญ่ๆเป็นรายตัวซะหน่อยได้ไหมครับคุณเอกครับ
ครับได้ครับพี่
อย่างเช่นแบงก์กรุงเทพอะ แบงก์กรุงเทพถือว่าเป็นหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยเจอข่าวราคาก็ปรับตัวลดลงมาเยอะปรับตัวลดลงมาแยะเลยทาง RHB ประเทศไทยมองหุ้นของแบงก์กรุงเทพในช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็แบงก์กรุงเทพเป็นแบงก์เดียวที่เราแนะนำซื้อ นะครับในแง่ของแบงก์ขนาดใหญ่ เหตุผลหลักๆก็คือว่าหนึ่งเรามองว่าราคาหุ้นแบงก์กรุงเทพเนี่ยถ้าเราดูในเชิงของเรียกว่าการประเมินมูลค่าหรือ valuation เนี่ย
ครับ
ตอนนี้ซื้อขายใกล้ๆหรือต่ำกว่าเมื่อสิ้นปี 2008 ที่เกิด US subprime crisis ระดับ เท่ากันละ
ครับ
นะครับนั้นราคาหุ้นลงมาค่อนข้างมาก อันที่สองคือในแง่ของความแข็งแกร่งของ BBL เนี่ย
ครับ
การความ conservative ของเขาการตั้งสำรองเนี่ยแบงก์กรุงเทพมีมากที่สุดในระบบ อันนั้นคือจุดแข็งที่จุดที่เรามองว่าค่อนข้างดีอันที่สามคือถ้าเรามองว่าจากนี้ไปเนี่ยการบริโภคก็ชะลอ การส่งออกก็ค่อนข้างต้องขึ้นกับชาวบ้านเขาเยอะ
ครับ
สิ่งเดียวที่เราจะทำให้เศรษฐกิจมันเติบโตได้คือรัฐต้องออกมากระตุ้นเศรษฐกิจนั่นหมายความว่าจากนี้ไปเนี่ยการลงทุนจะต้องมาเป็นล็อตใหญ่ๆละ
ครับ
งั้นข้อดีของแบงก์กรุงเทพคือว่าแบงก์กรุงเทพคือคนที่เป็นการปล่อยสินเชื่อในกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่มากที่สุด
มีลูกค้าเป็นลูกค้ารายใหญ่เยอะที่สุด
เยอะที่สุดนั่นหมายความว่าโอกาสที่แบงก์กรุงเทพจะได้ market share หรือเติบโตจากการลงทุนเนี่ยก็มีมากกว่าคู่แข่งครับ
ครับราคาหุ้นแบงก์กรุงเทพณขณะนี้ซื้อขายอันดับ10ราคาในกระดานอยู่ที่ 150 บาท และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการของ RSB ประเทศไทย ซื้อถือหรือขายหุ้นแบงก์กรุงเทพครับ
ครับแนะนำซื้ออยู่นะครับแล้วก็เป้าหมายราคาเนี่ยคือ186บาทครับ
ราคาเป้าหมาย 186 บาทนะครับ สูงกว่าราคาในกระดานณขณะนี้อยู่ที่ 150 บาท ราคาเป้าหมายสูงกว่าราคากระดานอยู่ประมาณ 36 บาทนะครับ นี่คือหุ้นแบงก์กรุงเทพนะครับ แล้วแบงก์กสิกร K-Bank ล่ะ ตอนนี้ 152 บาท ราคาไม่เปลี่ยน ซื้อขายอันดับที่ 5 แบงก์กสิกรเนี่ยไม่สนเหรอครับ
กสิกรจริงๆก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้างดี แต่ว่ารอบนี้เนี่ยกสิกรไทยมีเรียกว่ามีความเสี่ยงอยู่ตรงที่ว่ารอบการขึ้นของ NPL รอบนี้เนี่ยเป็นรอบของ SME ซึ่ง KBank เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำในกลุ่มนี้
มีลูกค้า SME เยอะมาก
เยอะที่สุดในประเทศไทย
เยอะที่สุดเลย
เยอะที่สุดในประเทศไทย
ครับ
NPL ของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ปีหน้าทิศทางยังเพิ่มอยู่อันนั้นคือจุดที่ยังต้องมีความเสี่ยงจากหุ้น KBank
ครับ
แต่ว่าจุดที่แข็งแกร่งของ KBank แล้วทำได้ดีก็คือว่ารายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ย KBank ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
ครับ
ก็คือพวกการขายค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมเกี่ยวกับพวกนี้อะไรที่ไม่ใช่มาจากการปล่อยสินเชื่อเนี่ย
ครับ
KBank คืออันดับหนึ่งของประเทศ
ครับ
นั้นตรงนี้ก็คือจะช่วยลดผลกระทบจากเรื่องของตัวการเติบโตหรือว่าสำรองหนี้ได้นะครับ
งบไตรมาส 4 KBank จะออกมาเป็นยังไงครับ
แย่ที่สุดของปี
แย่ที่สุดของปีแล้ว
ใช่ครับ
งบไตรมาส 4 เนี่ยนะ
ใช่ครับงั้น KBank ในช่วงสั้นถ้าเรามองเชิง short term หรือ Momentum Trading เนี่ย
ครับ
KBank อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่ากำไร KBank เนี่ยน่าจะไปดีไตรมาสที่1ปีหน้า
ครับ
งั้นไตรมาสที่4เนี่ยผมคิดว่างบจะออกมาไม่ดีซึ่งอันนี้ตลาดรับรู้แล้วเพราะว่าเขามีการไกด์ข้อมูลมาให้แล้วงั้น
ครับ
short term เนี่ยถ้ามองในเชิงของกำไรเนี่ย KBank จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งไม่โดดเด่นนัก
ครับ
ไปโดดเด่นจริงๆคือไตรมาส1ปีหน้า
ครับ และคอมเมนต์ของ KBank คือครับ
แนะนำแค่ถือครับมูลค่าพื้นฐานอยู่ที่190ครับ
ถือ KBank มูลค่าพื้นฐาน 190 บาท
ครับ
ตอนนี้ราคาในกระดาน 152 บาทนะครับ
ครับ
ผมถามอีกฝั่งหนึ่งบ้าง เมื่อกี้ถามว่าควรซื้อแบงค์ไหน คุณเอ๋บอกว่าแบงค์กรุงเทพสิครับ ราคาเป้าหมาย 186 บาท ส่วน KBank แค่ถือ ราคาเป้าหมาย 190 บาท และมีแบงค์ไหนควรขายบ้างไหมครับช่วงนี้
ก็มีแบงค์หนึ่งที่เราแนะนำขายก็คือแบงค์ทหารไทยหรือว่า TMB
นี่ผมถามไปงั้นเองนะ
ครับครับ
ตกลงมีเหรอครับ
มีฮะคือไม่ใช่ว่าเรามองว่า TMB เนี่ยไม่เติบโต TMB ที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตดี
TMB ไม่ดีเหรอครับ
คือในแง่ของการเติบโตเนี่ยถือว่าดี แต่คราวนี้เวลาเราเปรียบเทียบสินค้าเนี่ยเรามองสินค้าว่าปีหน้าเรามองสินค้าประเภทไหนผมคิดว่าแบงก์ปีหน้ายังเติบโตไม่เยอะหรอก
ครับ
นะครับไม่เยอะถ้าจะเติบโตเยอะก็เพราะว่าตั้งสำรองลดลง
ครับ
มันไม่ได้มาเติบโตเพราะว่า รายได้มันเพิ่มขึ้นมากมันอยู่ที่การลดควบคุมต้นทุน
ครับ
TMB ทำได้ดีแต่สิ่งที่เราเปรียบเทียบสินค้าก็คือเรามองว่าณราคานี้ TMB ซื้อขายนะครับที่สูงกว่า แบงก์ตัวอื่น
อ๋อราคามันสูงไปแล้วใช่ไหม
เปรียบเชิงเปรียบเทียบนะครับ ใช่ครับแล้วก็ทำไมที่ราคา TMB ถึงได้ลงมาในช่วงที่ทั้งที่เป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะมีอัตราการเติบโตที่ก็เพราะว่าเมื่อเปรียบเทียบในเชิงของ
ครับ
valuation เนี่ย
ครับ
มันแพงกว่าชาวบ้านเขา
ราคาเป้าหมายให้ไว้เท่าไหร่ครับ TMB
2.38 บาท
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะฮะคือเต็มมูลค่า
ใช่ครับใช่ครับ
ในรอบนี้
ใช่
ก็เลย recommend ขายหุ้น TMB นะครับ
ครับ
เอาละครับ มองหุ้นในกลุ่มแบงค์แล้ว recommend ซื้อ BBL แบงก์กรุงเทพราคาเป้าหมาย186บาท recommend ถือ KBank ราคาเป้าหมาย190บาทและ recommend ขายหุ้นธนาคารทหารไทย TMB ราคาเป้าหมายมองไว้แค่200ขอไปครับราคาเป้าหมายมองไว้ที่2บาท38สตางค์นะครับเหลือนาทีสุดท้ายตัวแปรที่ผู้ลงทุนโดยเฉพาะรายย่อยต้องให้ความสนใจและโฟกัสมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นาทีสุดท้ายเชิญครับ
ในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าสาระสำคัญเนี่ยมันจะมี3เรื่องหลักเรื่องแรกคือเฟดงั้นเราพรุ่งนี้เราจะทราบกัน
ครับ
เฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าสิ่งที่แนะนำให้จับตามองคือเฟดจะพูดถึงเศรษฐกิจ
ครับ
อัตราเงินเฟ้อหรือการขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
ในครั้งต่อไปอย่างไรเพราะว่าเฟดจะมีการประชุมครั้งหน้าคือเดือนมกราหรือเดือนมีนาถ้าเฟดไม่มีการปล่อยพูดสัญญาณในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยครั้งต่อไปเนี่ยผมว่าตลาดน่าจะคลายตัวลง
ครับ อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าตลาดจะกลับมาเป็นขาบวกเพราะว่านี่จะเป็นครั้งแรกในรอบ10ปี
ครับ
ที่นโยบายการเงินของธนาคารโลกมีการเรียกว่าปะทะกัน
ครับ
คืออเมริกาจะเริ่มเข้มงวด
อืม
แต่ว่ายุโรปจีนญี่ปุ่นจะผ่อนคลาย
ครับ
มันจะเกิดความผันผวนพอสมควรในช่วงนี้จากนี้ไปเพราะว่า
ครับ
เงินอาจจะมีหาทางไปนั้นเนี่ยแรงปะทะระหว่างนโยบายการเงินโลกจะทำให้ตลาดหุ้นผันผวนสูง
ครับ ครับ
อันที่สองคือราคาน้ำมัน
อืม
ก็จะเป็นผลในภาพรวมต่อเซ็ตเพราะว่า
ครับ
หุ้นน้ำมันเนี่ยเป็นหุ้น
ครับ
big cap งั้นถ้าน้ำมันยังดิ่งยงอยู่เนี่ยจะกดดันแต่ถ้าน้ำมันยืนได้
ครับ
แล้วเฟดไม่ได้ส่งสัญญาณที่เข้มงวดมากเนี่ยผมคาดหวังว่าเซ็ตมีโอกาสที่จะไต่ขึ้นไม่ได้แต่ว่ากรอบของการไต่รอบนี้จะเป็นระยะก็คือในกรอบ
ครับ
1,300 1,320 และ 1,350
ครับ ครับ 1,300 1,320 และ 1,350 นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณเอครับ
ขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเอนะครับคุณธนเดชรังษีธนานนท์ผู้อำนวยการอาวุโสจากบริษัทหลักทรัพย์ RSB ประเทศไทยนะครับคุณผู้ฟังครับย้ำอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีให้ลุ้นกันนะครับคุณผู้ฟังคิดว่า4บริษัทที่ร่วมประมูล 4G คลื่นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์ครั้งนี้นะครับ Advance True dtac แล้วก็ Jasmine 2 ใน 4 นี้ใครครับจะเป็นผู้คว้าชัยชนะในครั้งนี้นะครับ ลุ้นนะครับ5รางวัล2รางวัลแรกเป็น gift voucher ที่พักบ้านโดมนะครับที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับ2รางวัลรวมมูลค่า 8,000 บาทนะครับรางวัลที่3ที่4ที่5เป็นบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ SF Cinema สนับสนุนโดย Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการอีก3รางวัลคำถามถามว่าคุณผู้ฟังคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะการประมูล 4G คลื่นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์ในครั้งนี้นะครับใน4เนี่ยตอบมา2ครับวิธีเดียวนะครับที่จะร่วมลุ้นก็คือผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign และตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวลุ้น 5 รางวัลนะครับ Gift Voucher ที่พักบ้านโดมที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทไปรับอากาศหนาวๆที่เขาใหญ่นะครับ1รางวัลเนี่ย2ท่านและก็รวม2รางวัลด้วยกันรวมมูลค่า 8,000 บาทแล้วก็บัตรชมภาพยนตร์ SF Cinema จากทาง Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการอีก3รางวัลรางวัลละ2ใบนะครับลุ้นกันเข้ามาครับประกาศผลเมื่อไหร่เราก็จะประกาศผลให้ทราบด้วยเช่นเดียวกันนะครับเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ฟังครับทั้งหมดนี้คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เอาไว้ฟังรายการวิทยุของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับเข้าไปที่ Play Store เข้าไปที่ App Store พิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เอาไว้ติดตามเราทั้งสดและย้อนหลังได้เลยเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้นะครับสวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน